Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running shit right, see. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
เท่าไหร่คะ
กี่คนอ่ะ
3 คนครับ
สามคนผู้ใหญ่นั้นใช่ไหม
ครับผม
ไม่มีกำนันนะ
ไม่มีมีเมียพูดมีกำนันใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวขอดูเรทราคาให้ลูกค้าหน่อยนิดนึง
สาม ครับ ครับสี่ห้า เอ่อ แสดงว่ากฎระเบียบอะไรรู้นะห้ามก่อห้ามไฟอะไรพวกนี้นะโอเค
เนี่ย ครับรู้ครับ ได้ ไม่ผมเอาเตามาแล้วเตาสำหรับก่อผมเองเลย
โอเคผ่านผ่านผ่านถ้ามืออาชีพผมไม่ต้องไปบอกอะไรเขาหรอกเออ
ก็คือ ไม่ผมมานี่แล้วคือแคมป์บ่อย
ใช่ใช่
คนละ90 บาทนะครับ
คนละ 30
คุณยักษ์ คนละ30 บาทพูดผิด เดี๋ยวอันนี้ครับครับขอบคุณมากครับ
ครับครับ
อันนี้ไว้เป็นค่าขนม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่โกเจ๋ง channel ครับกินเที่ยวทัวร์ทำครัวกับโกเจ๋งนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกๆคนนะ มาแคมปิ้งวันนี้ นะวันนี้เราจะทำอาหารกันแคมปิ้งและดูวิวบรรยากาศของทะเลแล้วกันดูสวยไหม เป็นไงล่ะครับ ก็ อย่างที่ถ่ายภาพไปดูนะเจ้าที่อุทยานเก็บคนละ30 บาทที่นี่ก็คืออุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมนั่นเองครับ เขาปรับปรุงใหม่มีอะไรหลายอย่างน่าดูนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูทีหลังแล้วกัน ตอนเนี้ย ผมได้สถานที่แล้วผมว่าตรงนี้น่าจะเหมาะเนี่ย น่าจะเหมาะการกางเต็นท์มากเลยตรงนี้ เดี๋ยวลานตรงนี้เลย แต่ว่าดูแล้วเนี่ยมันมีรูมดด้วยนะครับเนี่ยทุกคนดูต้องระวังนี่อย่างเงี้ย การที่เข้ามาแคมป์เนี่ย เห็นไหมฮะ อันเนี้ยคือมดนะรูมด อันนี้อย่าทับเขานะ เดี๋ยวต้องหา ทำเลใหม่ โอเค เดี๋ยวผมหาทำเลกางเต็นท์ก่อนแล้วกันนะ เนี่ยฮะมันอยู่ใกล้ห้องน้ำด้วยตรงเนี้ยตรงจุดเนี้ยผมว่าเหมาะแล้วอยู่ใกล้ห้องน้ำ แต่ว่าเดี๋ยวผมคงจะหาแคมป์แถวนี้แหละเพราะมันมีโต๊ะให้ตัวหนึ่ง นี่ก็คือคงจะ ใช้งานได้ โอเคเดี๋ยวผมเซตเต็นท์ก่อนแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูอะไรเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันแต่วันนี้มีแน่นอน แคมปิ้งทำอาหารเตรียมเมนูไว้หลายเมนูมากเลยคลิปนี้ เอาบรรยากาศกินบรรยากาศกับการพักผ่อน โอเคครับ ช้าด้วยนะ มีช้าด้วยนะ เก็บหอยนะครับเนี่ยเขา นี่ พวกนี้มันอยู่นี่ นั่งกินข้าวกินปลากัน รับลมเลยมองเห็นทะเล
อ๋อย่างคอหมูย่าง
หมดไหม หมดไหม
ฟ้าลงละ
เอ้ย กว่าจะเสร็จเรื่องเสร็จราวครับดู เนี่ยเต็นท์เพิ่งเซ็ตสถานที่เสร็จเรียบร้อยดู สภาพก็โอเคพร้อมพักผ่อนแล้วครับตอนนี้ แต่ว่าวันนี้ เราก็มีมื้ออาหารนะ วันนี้ก็ทำไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็มีหอยแครง ลวกเนาะ แล้วก็มีหมูสามชั้นย่าง หอยแมลงภู่ อันนี้ผมจะเอาไว้เผาแล้วก็หอยแมลงภู่เนี่ย เป็นหอยแมลงภู่อบ แล้วก็จะมี ซุปกิมจิครับเนี่ย ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยดูน้ำใสๆเลยน่ากินมากเลย นี่ฮะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย โอ้ ซุปกิมจิครับใส่ฟักทองด้วย ทำเอง น่าอร่อย <laughs> แล้วก็ มีสลัดดิพิเศษสุดคือสลัดนี่ฮะ เห็นไหม สลัดผักนะครับ วันนี้กินเพื่อสุขภาพแล้วก็มีกิมจิ ซื้อนะครับไม่ได้ทำเอง น้ำจิ้มสุกี้แล้วก็นี่ครับ กุ้งเผา นี่ฮะ เราก็จะกินกันอย่างนี้เลยมา เดี๋ยวผมจะกินให้ดูสักคำหนึ่ง กินกับผักกาดนี่กินแบบเกาหลีนะ มันต้องใช้ตะเกียบด้วยนี่ แล้วก็ใส่กิมจิไปนิดนึง นี่ฮะ แล้วก็ หมูสามชั้นนะฮะเนี่ย มันๆเลยเยิ้มๆเลย นี่ฮะ แล้วก็ ผมขอใส่สลัดผักหน่อยนะ เพิ่มความนัวเพิ่มความนัว ตบท้ายด้วยราดน้ำจิ้มนะครับนี่ฮะโอ้โหเยิ้มๆเลยครับเป็นไง นี่ฮะ คำนี้เลยครับ หมูสามชั้นนะ มันตัดกับกิมจิ มันจะออกเปรี้ยว กินคู่กับผักเข้ากันครับ นี่ฮะใส่เต้าหู้ ผักด้วย ใส่เห็ด โอ้มีฟักทองด้วยครับ น่าทานไหมฮะเห็นไหม แล้วก็ใส่ต้นหอมด้วยนะ โอ้เข้ากัน นี่นะครับ เป็นกิมจิรวมมิตรนะ ข้าวทองหวานมากเลย หวานจริงๆครับ เยี่ยมเลย เดี๋ยวผมก็ กินไปเรื่อยๆนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน ว่าวันนี้จะทำอะไรต่อ ก็เดี๋ยวขอทานอาหารก่อนแล้วกันครับ ขอชิมหอยแมลงภู่สักตัวแล้วกันนะ หอยแมลงภู่นี่ตัวเล็กนะครับแต่ว่าสดมากเลยซื้อตลาดข้างนอกมา อร่อยดีครับ อร่อยมาก โอเคครับ ก็โอเคนะครับ สำหรับการทานอาหารมื้อเย็นวันนี้นะ วันนี้ขอโทษทุกๆคนด้วยนะครับ ว่าวันนี้มาช้าจริงๆครับ วันนี้กว่าจะเซ็ตอุปกรณ์เซ็ตของเนี่ยมืดพอดีเลย กว่าจะได้แสงสว่างนี่ ก็มาเจอปัญหาคือ แบตเตอรี่ผมชาร์จเต็มแล้วเช็คแล้วชาร์จเต็ม แต่ว่ามันกลายเป็นว่ามีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่แสงสว่างเลยไม่ค่อยพอนะครับวันนี้นะ ก็ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวค่อยแก้ตัวใหม่แล้วกัน สำหรับวันนี้ก็เนี่ยอากาศก็อบอ้าวนะฝนจะตกเหมือนกับไม่ค่อยตกอะครับ วันนี้นะมามืดแล้วก็ ทำอาหารก็ทำอาหารเกาหลีสไตล์เกาหลีกินแล้วกัน อร่อยอร่อยอร่อยมาก ก็คือเป็นอะไรที่ปิ้งย่าง ทานกับน้ำจิ้ม แล้วก็กิมจิเกาหลี ก็ บอกได้เลยว่า สุดเหมือนกัน สำหรับมื้อแรกนะครับนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวไปลุ้นต่อว่าจะมีมื้อเช้าอะไรแล้วกันวันนี้เพราะว่าคลิปนี้เดี๋ยวผมจะ เน้นทำอาหารให้เลย แล้วก็พักผ่อนให้เต็มที่เลยเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศ โดยรอบในอุทยาน ว่าอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมเนี่ยเขามีอะไรแปลกใหม่ ให้ทุกๆคนได้ดู เพราะว่า ผมมาเห็นแล้วผมทึ่งจริง ผมทึ่งจริงกับการ take care ของเจ้าที่นะ วันนี้ก็โอ้โหตอนที่เซตเต็นท์อะไรเขาก็ มาช่วยเหลือเขาก็แนะนำว่ามาเซตตรงนี้ตรงนี้ แต่เขาบอกว่าตอนเช้าจะมีลิงนะครับ ให้เก็บอาหารเก็บอะไรผมก็เก็บเกลี้ยงนะ เศษอาหารเศษอะไรจะเก็บไว้ เรียบร้อยหมด ก็วันนี้ก็เดี๋ยวคงจะพักผ่อนนะครับนะ แล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้าแล้วกัน เดี๋ยวจะไปถ่ายบรรยากาศดีๆสวยๆแล้วก็ ทำอาหาร สุดยอดสุดยอดให้กับทุกคนได้ดูแล้วกันพรุ่งนี้นะ ส่วน รายละเอียดอะไรเนี่ยเราไม่ต้องเอาอะไรมากวันหยุดอย่างนี้นะ พักผ่อนครับ โอเค เดี๋ยว ค่อยเจอกันใหม่พรุ่งนี้แล้วกัน สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวผมก็คงจะอาบน้ำ นอน โอเคนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
แต่แล้วเป็นไงครับอาหารเช้าของเราเช้านี้ ก็ไม่เช้าเท่าไหร่นะสายแล้วแหละ นี่ฮะเคบับครับเคบับกุ้ง เดี๋ยวขอหม่ำมื้อเช้าก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยไปถ่ายดูสถานที่เพราะตอนนี้ฝนมาแล้ว เห็นไหม โกเจ๋ง channel นี่ไม่ต้องห่วงเลยครับ มาที่ไรเจอฝนทุกที่
ที่น้ำท่วมน้ำจับปลายศ
เขาเรียกเคบับเคบับ เคบับนี่ไม่รู้เป็นอาหารของประเทศอะไรนะแต่เห็นแล้วมันน่ากินดี น่าจะเป็นประเทศแถบตะวันออกกลางอะ พวกตุรกีอะไรพวกนี้อิสราเอลอะไรพวกนี้นะผมว่านะ แต่ประเทศไทยก็นิยมอ่ะมาลองกันมัมก็
<laughs> อร่อย
ฝีมือใช้ได้เนี่ย
อร่อยทุกอย่าง
กับชาร้อนๆนะ ลวกปาก จงไว้ตั้งนานแล้วเย็นเจี๊ยบ ใส่แน่นๆเลย
ที่กรุงเทพอันนึงเท่าไหร่นะ80
แล้วมากินที่กรุงเทพมา อันละ80แล้วเนี่ย มีกุ้ง2 ตัว เนื้อก็สับละเอียดเลย
อร่อย
แต่ก็อร่อย
Oh no!
เพิ่มความร้อนแรง หวานจวก Very good, very good. มาผมจะพาไปดู บริเวณที่เป็น ลานกลางเต็นท์นะครับ ตรงถนนทางเข้ามาของอช.หาดเจ้าไหมนะครับ เนี่ย ทุกคนจะเห็นเลยว่าเป็นทางตรงเข้ามานะ สามารถแคมป์ได้ครับตลอดแนวเลย ตลอดแนวชายหาดเลยนะฮะ นี่นะครับ ไปจนถึงสุด หาดนู่นเลยครับ จน ติดเขาเลยสามารถ แคมป์ได้หมดเลยนะครับ เนี่ย ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของ ลานจอดรถของบ้านพักนะครับ ของอุทยาน ผมสอบถามมาแล้วนะ เนี่ย ถ้าเช็คอิน ก่อนพฤหัสจันทร์ถึงพฤหัสนะ ตรงเนี้ยหลังละ1,050 บาทเองนะครับ มี3ห้อง สามารถมาเป็นครอบครัวได้เลย แล้วก็ อาคารชั้นเดียวข้างหลังเนี่ย ห้องละ1,000เอง ถ้าเป็น2ชั้นอย่างเงี้ย1,050 บาท แต่ถ้าราคาปกติคือ1,500เนี่ยฮะ ห้องน้ำก็จะเป็นของสำหรับพวกที่มากางเต็นท์ครับ แยกห้องผู้หญิงห้องผู้ชายมีห้องอาบน้ำเรียบร้อยครับ นี่ฮะสะอาดสะอ้านครับ ทั้งหมดนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับลานกลางเต็นท์ของอช.หาดเจ้าไหมนะครับ หรืออุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมนะครับ ร่มรื่นครับเนี่ยฮะ บรรยากาศร่มรื่นมาก น่าเข้ามาแคมป์นี่ผมก็เก็บเต็นท์เก็บอะไรเสร็จเกือบหมดแล้วครับ เหลือแต่ทับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกจุดหนึ่ง เขาแบนะ แบนะ ไม่ใช่แบนะจ๊ะ แบนะ เขาแบนะ เป็นเขาปลายแหลมยอดของ อุทยาน
ของหาดเจ้าหาด
หาดเจ้าไหมนะครับ ตรงเนี้ยมันเหมือนกับว่าเป็น เหมือนทะเลแหวกอ่ะ
บริเวณปลายแหลม
แล้วก็เขาจะมีพื้นที่ ให้เดินชมวิว ตรงเขา เราไปดูกันไหม ไป
ตรงนี้ถ้าเกิดน้ำเนาะ น้ำขึ้นก็จะ
มีวิวให้ถ่ายรูปตรงนู้นด้วยเห็นไหมครับ เดินบนน้ำเดี๋ยวเราลองเดินไปตรงนั้นกันดีกว่าไป เนี่ยฮะ ตรงนี้แหละที่เขาเพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่เพื่อให้คนได้เดินชมวิว เอาไปนะ ก็ผมแนะนำเลยครับ สำหรับการที่ใครจะมาพักผ่อนที่นี่มาเป็นครอบครัวนะ มีที่เที่ยวหลายที่มากเลยไม่ว่าจะเป็นมาเที่ยวพักผ่อน เช้าเย็นกลับหรือว่ามาแคมปิ้งแบบที่เรามาทำกันนะ เยี่ยมเลยผมว่านะ แต่ผมว่าอย่ามาเลย เดี๋ยวติดใจอีก เดี๋ยวมาแล้วติดใจอีก เดี๋ยว ปิดคลิปแต่ตรงนี้เลยกันเนาะ กับ วิวสวยๆนี่เลยกัน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ จะเป็นคลิปอะไรทำอะไรเดี๋ยว ค่อยว่ากัน แต่ว่า อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพิ่มกำลังใจให้กับผมต่อไป โอเคนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย อันนี้มันไม่แข็งแรงนะจับมันจะได้นะ
ก็อย่าไปจับมัน
เนี่ยมาเจอ เขาเรียกปลาข้าวสารนะครับเนี่ยเต็มเลย
I've seen a lot of change,
ไหลฝั่ง
been through a lot of pain.
เนี่ยดำทะมึนเลยเห็นไหม
Some things are not the same
ดำทะมึนเลยนี่มาดูฝั่งนี้ดีกว่า
as they were a year ago.
นี่
But all will be okay. I move on each and every day.
เนี่ย เยอะจริงๆเนี่ยเห็นไหม
The past is where it stays, way back a year ago.
นี่ปลาทั้งนั้นเลยนะเนี่ย กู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 
I've changed for the better this time.
เห็นไหม ดู นี่
I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
นี่ถ้าเราเอาเกงเขาไปซ่อนเขาจะโกรธเราไหม
But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
กะให้กินให้หมดเลย <laughs> กะให้กิน
ก็หัวเราะทีอะ
กะให้กินให้หมดเลยใช่ไหมทั้งห่อ
ไหนอ่ะ
เนี่ยก็หัวเราะกันเลย
กะจะให้กินให้หมดเลยนะ
เอาใหม่เอาใหม่อ่ะต่อ เอาอีกอันนึงจินทำแกล้งกินอีกอันนี้อันที่สองครับต่อเลย
พอแล้ว
ทำแกล้งกินไง
จุก
<laughs> แล้วอันที่
พอแล้วมันจุกเบรก
<laughs>